จบไปได้เก้าหลุมนะฮะ มีทั้งเบอร์ดี้โบกี้ ดับเบิลทริปเบิล สนุกสนานนะครับ ใน ช่วงของ วันหยุดพักผ่อนนะครับ เก้าหลุมกำลังดีนะฮะสำหรับคนที่ ไม่ค่อยได้ออกรอบ อากาศมันร้อนนะฮะ มันมีผลต่อสุขภาพด้วย ไปเกิดไป heat stroke น็อก อยู่กลางสนามนะฮะ <laughs> นะ จะไม่มีใครเห็น ครับท่านผู้ชมครับผม Dr.Chalaw ฮะเราอยู่ที่สนามกอล์ฟเขาทรายนะครับ มาออกรอบในช่วงของเทศกาล นะฮะสี่ห้าเดือนแล้วไม่ได้ออกรอบนะฮะดูสิครับวงจะเป็นยังไงบ้าง แขนซ้ายเจ็บหน่อยนะฮะวันนี้ <laughs> อ่ะโอเคครับ กลับมาออกรอบสักหน่อยนะฮะ มันได้ออกรอบหลายวันแล้วมัน นะมันจับไม้กอล์ฟหลายวันแล้วมันคิดถึง <laughs> และยิ่งแต่ผมกลับมาที่เพชรบูรณ์นะที่ชนแดนนะครับ ก็ ถ้ามีโอกาสนะครับก็จะแวะมาที่สนามนี้เลยนะฮะเขาทราย อ่ะหลุมแรกก็เสิร์ฟมาแล้วนะฮะ มาไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เล่นเวทนะครับ เจ็บข้อมือซ้าย นะฮะ วงค่อนข้างที่จะ ให้น้ำหนักไปทางขวามากนะครับ พอลงมาที่ครึ่งวงครับ ผมก็จะใช้ขวาดันไปเลย นะซ้ายพาขึ้นหน่อยนะครับแต่ช่วงลงนั้นเนี่ย จะให้โฟกัสที่ ซี่ขวามากกว่านะฮะ เป็นการที่แบบ แก้ไข เหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับ ระหว่างออกรอบนะฮะ ร้อนหน่อยนะฮะแต่เมื่อคืนฝนตกไหมเมื่อคืนฝนตกไหม
ไม่ตกค่ะ
ไม่ตกแต่ว่าแถว ชนแดนนะครับปงตะแบกแล้วนะฝนตกนะครับเมื่อคืนหาอึ่งกันด้วยนะ เจอทั้งอึ่งเจอทั้งอึ่งอ่างกัน <laughs> นะคางคกก็ยังเจอ เนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้เขาจะมีการต้มต้มอึ่งด้วยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ได้มาดีนี่ครับได้มาค่อนข้างตรง เหลือประมาณร้อยกว่าหลานะฮะ เห็นลูกแล้วกลางแฟร์เวย์เลยนะ โทษทีครับ ท่านนี้ก็ ร้อยห้าสิบหลานะฮะ แท่นแดงก็หนึ่งร้อยหลา ตีมาแล้วครับ เหลือน่าจะประมาณร้อยสามสิบหลา นะครับ นี่นะฮะ ประมาณร้อย ร้อยสามสิบหลากว่านะครับโอเคตีแล้วครับอยู่ขอบขอบกรีนนะ ไม่ได้ซ้อมพัดมาสามเดือนสี่เดือนนะ <laughs> น่าจะห้าหกเดือนนะ ดูว่าพัดเป็นหรือเปล่าชิปเป็นหรือเปล่า จะชิปอยู่หรือจะชิปหายไป นะ คือนักกอล์ฟก็อย่างนี้แหละครับการเดินออกกำลังกายเนี่ยมันก็เป็นการเดินพักผ่อนยืดเส้นยืดสายไปในตัว นะฮะแล้วก็ได้สัมผัสธรรมชาติ โอ้ออนนะฮะเห็นลูกแล้วออนแล้ว ทีนี้จะยากนิดหนึ่งนะฮะมี slope ด้วยนะฮะไม่ได้ง่ายนะครับ นับเก้าก่อน เจ็ดแปด สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า การนับก้าวช่วยให้เราคำนวณเรื่องของระยะได้นะฮะว่า ปกติมันกี่ก้าว ทีนี้ถ้าขึ้นเขาลงเขาลงห้วยลงเนินเราก็ไปคำนวณระยะเอา นะครับบวกลบเอานะฮะ โอเคนะครับไป หลุมแรก สองออนสามพัตโบกี้ ไม่เป็นไร ถือว่าซื้อเกมพัตนะครับ แรงไปนิดนึงนะฮะเราไม่ค่อยได้ซ้อมไม่ได้ซ้อมพัตเลยนะฮะ น้ำหนักเลยไม่ได้นะครับโอเคครับหลุมต่อไปครับ ครับหลุมสองครับ
โอเค
หญ้ายังเขียวอยู่เลยนะครับหญ้ายังเขียวเลยนะครับน้ำยังถึงอยู่นะ เขามีสระน้ำเยอะ สระน้ำไว้น้ำมาเลี้ยงบำรุงสนามแล้วก็ไว้ดักนักกอล์ฟด้วยนะ <laughs> หน้าร้อนก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับตีกอล์ฟหน้าร้อน เห็นไหมท่านดูสิครับเนินทั้งนั้นเลยเนี่ยดูนี่กรีนยังเนินนะ นะ ถ้าไหลลงไปนี่น้ำอย่างเดียวเลยครับฝั่งนี้ ไม่มีกัก อ่ะ แคดดี้ยืนเล็งนี่เลย เดี๋ยวนายจะพัดไปหา พัดแค่เกาะ โอ้ปีนหญ้านะฮะหลังเต่าเลยนะครับ มากไป
<laughs>
โอเคเดี๋ยวถือว่าอยู่ในระยะที่ เซฟกันบ้านได้ ให้เยอะไปครับ ครับ
น่าสงสาร สงสารเด็ก
สงสารเด็กเพิ่งแปดขวบมันงอแงอยู่แล้ว โอเคครับ เล็งที่ต้นไม้คู่เลยครับ ปลอดภัยไว้ก่อน โชคนำ โชคนำ
เฮ้ยเข้าปะ
รอไหมรอไหม อยู่นะ รออยู่ครับอยู่
โยค่ะ
เอ๊ะ โอเคครับมาที่ลูกนะครับ อ่ะ ก็อีกประมาณร้อยหนึ่งนะครับด้วยกรีนยกลมด้วยนะครับขอเป็น pitching wedge แล้วกันครับ ครับ
โอเคช่วยค่ะ
จริงๆ โอ้โห
<laughs> ยังทะลุหน่อยนึง
ทะลุเลยครับท่านผู้ชมแต่ทะลุเลย
ยังทะลุหน่อยนึง
นะฮะกรีนแข็งเลยเลยฮะ หัวดำมาเลยครับหัวดำ นะฮะก็เล่นได้ครับไม่ยากไม่ยาก โอเคครับการบ้านยังเหลืออยู่นะครับ save par นะฮะ ลูกอายไปนิดหนึ่ง อ่า โอเคครับ
เจจ้า
ครับ
สวย
วาง เยี่ยม <laughs> หลุมนี้ค่อนข้างวางดีนะฮะ หลุมนี้มันสั้นนะฮะแต่มันล็อกเล็กนะฮะเนี่ยกรีนอยู่ฝั่งนี้นะครับแต่ว่ามันมีอุปสรรค คือโขดหินแดง หินทุกรังนะ คือถ้าตกแล้วนี่ เสีย drop เลยครับ อุปกรณ์พังแน่ เห็นนะเห็นธง สะบัดไหมครับ โอ้ สู้แค่เก้าหลุมพอฮะ เป็นห่วงสุขภาพครับเพราะว่า อยู่แต่ห้องแอร์นะฮะทำงานตรวจสำนวนในห้องแอร์ วันนี้เดินมา ยอมรับเลยนะครับว่าโอ้โห สุดๆอากาศร้อนจริงๆนะครับแต่ว่า ดีนะครับได้น้ำในเสื้อตัวนี้มันระบายดีมากเลย นะฮะระบายอากาศดีมาก เสื้อของไททลิสนะ ระบาย ระบายความร้อนจากร่างกายออกได้ดี ขอโปรโมทเสื้อเขาตัวหน่อยนะฮะเสื้อไททลิสนี่นะฮะ ใส่แล้วสบายมากเลยฮะ อ่าโอ้โหลอดต้นไม้มานะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย หลุมนี้ signature นะครับนอกจากเป็นหินลูกรังแล้วนะครับถ้าท่านมาวางในพื้นที่ area ตรงนี้ ต้องหลบต้นไม้ต้นนี้ให้ได้นะฮะ เพราะแนวต้นไม้กับธงนี่มันเป็นแนวเดียวกันเลยนะครับถ้าถ้าวางไม่ดีนะครับต้นไม้ก็จะขวางนะฮะดังนั้น area ต้องศึกษาด้วยนะครับ เผอิญนะครับลอดต้นไม้มา <laughs> อ่า อะไรครับ pitching wedge ได้ไหม อ่า pitching wedge มา ผมจะจับท่าทางก่อนนะครับแล้วก็ปรับหน้าเหล็กทีหลังนะ บางคนว่าเอ๊ะทำไมยืนแล้วหน้าเหล็กเบี้ยวหน้าเหล็กยังไม่ปรับครับ โอเคไหม โด่งไปไหม อ่อนครับอ่อนห่างๆผมว่า นะถ้าออกกำลังกายในหน้านี้นะฮะผมว่าน้ำหนักลงแน่เลย <laughs> นะออกอาทิตย์ละสี่ห้าวันเนี่ยโห น้ำหนักหายแน่เลยฮะ เพราะว่ามันเผาผลาญพลังงานได้ดีนะครับไขมันตาม ร่างกาย อ่ะโอเคว่ากัน อ่อนนะฮะแต่อ่อนแบบขอบๆนะครับ ดู มีต้นโพด้วยนะต้นศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ signature พูดผิด <laughs> บอกศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ฮะนี่บอกว่าเดี๋ยวผีมาอยู่ <laughs> นะ เออศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์ พัดเลย ขอนับเก้าก่อนนะ ประมาณยี่สิบเก้านะฮะ โอเคครับ แคดดี้มาถึงนี้เลย เล็งเลย อ่ะเดี๋ยวเซฟพาใกล้ๆแล้วกันนะครับเพราะว่า ได้พาก็ถือว่าโอเค หลุมมัน ยากนิดนึง อ่าอ่าอ่าตรงเบลวันนี้แล้วรีบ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 เจ
เอ๊ะ โอเค เบอร์ดี้
เบอร์ดี้
ได้เบอร์ดี้ค่ะ
ได้เบอร์ดี้ครับโอ้โห ท่านผู้ชมครับ นี่ไงหลุมหญ้านี่ได้เบอร์ดี้นะครับ อืม เบอร์ดี้
หนึ่งแปด
หลุมแปดเบอร์อ่ะ หลุมสุดท้ายครับ หลุมเก้าแล้ว สโป๊กนำ อย่าลืมสโป๊กนำไหลหมุนตามไป เห็นไหม
โอเคค่ะ
ดีนะ โอเคครับ
อยู่ค่ะ
ครับก็เหลือประมาณร้อยหลา แปดสิบหลา เอา sand wedge ครับ sand wedge ต้อง pitching wedge นะ
เออมันไม่ถึง
ไม่ถึง ไม่ถึงท่านผู้ชมครับต้อง pitching wedge คืออย่างหนึ่งมัน เราไม่กล้าลงด้วยข้อมือเราเจ็บด้วยนะฮะ ทะลุ ทะลุเยอะเลยครับ สามออน โอ้พอสมควรครับ หลบนิดนึง เริ่มลาเริ่มแล้ว วุบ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  อ้าวไม่จบยังไม่จบ เดียวนะฮะเกือบเข้า ปิดที่โบกี้ครับ ครับ จบไปได้เก้าหลุมนะฮะมีทั้งเบอร์ดี้โบกี้ double triple สนุกสนานนะครับใน ช่วงของ วันหยุดพักผ่อนนะครับ เก้าหลุมกำลังดีนะฮะสำหรับคนที่ ไม่ค่อยได้ออกรอบ อากาศมันร้อนนะฮะมันมีผลต่อสุขภาพด้วย ไม่เกิดไป heat stroke น็อก อยู่กลางสนามนะฮะ <laughs> นะ จะไม่มีใครเห็นนะครับมันจะไม่ไหวกันเอาแค่พอพอดีเก้าหลุมนะครับ อ่ะเดี๋ยวญาตนะครับ โอเคครับถือว่า ร่างกายไม่พร้อมที่จะเล่นนะคือเจ็บข้อมือแต่ว่าต้องการที่จะเล่นออกกำลังกายนะครับ อืมไปเข้า